สวัสดีค่ะทุกคน ตอนแรกเขาบอกว่าวันเนี้ย จะอากาศหนาวทุกคน และตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่คือแบบอากาศร้อนมาก แต่หลังจาก 8:30 ถึง 9 โมงทุกคน อากาศหนาวจริงๆ และหนาวสุดๆ เอ็มออกไปอยู่หน้าบ้านนี่โอ้โห หนาวเลยค่ะทุกคน ไม่ได้หนาวด้วยจากลมนะ คือมันเย็นเยือกเข้ามาเลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากทุกคน เกิดมาเพิ่งเคยเห็น <laughs> เขายกเสาไฟฟ้าลงหลุมอะไรแบบนี้ทุกคนเนาะ โอ๊ยตื่นเต้นในเราก็น่ะ มันจะผิดกฎไหมถ้าเราไปถ่ายก็ลองดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ คือมันตื่นเต้นจริงๆนะทุกคน ลุ้นระทึกไปกับทีมงานเขาเลยอ่ะ โอ้ทำได้ดีมากๆเลยทุกคน ทำดีจริงๆนะ โอ้เขาระวังแล้วก็คนงานนี่เยอะมากทุกคนต่อหนึ่งต้นเนาะ ที่เขาแบบว่าทำลงเสาไฟฟ้าใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าทำถนนเป็น4เลน ทำสวนหย่อม ทำหอนาฬิกา หน้าบ้านเอ็มทำพร้อมกัน3อย่างเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถนนก็ขยายเป็น4เลน ทีนี้เขาก็รื้อถอนเสาไฟฟ้านะคะ ทุกคน รื้อถอนเสาไฟฟ้า เอาอันใหม่มาลงแล้วเดี๋ยวรื้ออันเก่าออก นะ และรอบนี้นี่อันใหม่นี่อันใหญ่เลยเพื่อนๆ อันใหญ่หมดเลย ไม่ใช่อันเล็กแล้วค่ะ นี่ทุกคนดูอลังการค่ะทุกคนค่ะ ตื่นเต้นนะ เพราะเราไม่เคยเห็นไงที่อะไรแบบนี้หน้าบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ ที่อื่นเขาอาจจะไม่ตื่นเต้นหรอกเขาเจอจนชินแล้วจนแบบที่เขาทำถนนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะทุกคน เราเจอแหละ แต่เราไม่ได้เจอแบบว่าอุ๊ยใกล้ชิดแบบหน้าบ้านเราอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆใช่ไหมโอ้มันทำให้เราตื่นเต้นนะ เราก็ ไปถ่ายคลิปมาสักหน่อยแล้วกันเนาะ ยืนตื่นเต้นอยู่นานเลยทุกคนแล้วก็ทนอากาศหนาวด้วยนะวันนี้ ไม่ใช่อากาศเย็นแล้วนะทุกคนเป็นอากาศหนาวเลยหน้าบ้านเอ็มวันนี้ อากาศหนาวจริงๆทุกคนไม่ใช่มาจากลมเพราะไม่มีลม
พี่นุช
แต่ความหนาวกระทบเนื้อเลย
ที่จริงหน้าปิดนะ หน้าปิดถนน
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อค่ะทุกคนค่ะลุ้นลุ้นลุ้นแล้วเราก็ลุ้นกับรถที่ต้องโดยสารผ่านไปผ่านมาเนาะ บางครั้งก็จะมีเสียงที่เอ็มพูดกับพี่เขาเนาะแทรกขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี้ทำไม น่าจะปิดไปเลยหรืออะไรแต่ก็บางทีเขาอาจว่าไม่จำเป็นก็ได้ที่จะปิดถนนเนาะเขาอาจจะต้องระวังในของเขาอยู่แล้วแหละเขาจะต้องเซฟในการทำงานของเขาอยู่แล้วเนาะเพื่อความปลอดภัย และถ้าเราปิดถนนเส้นนี้นี่คือแย่
รองเท้ามันมีเหล็ก
ไม่งั้นนะรถจะทะลักเข้าแบบว่าเส้นเดียวนี่คือทะลักเลยนะทุกคน
รองเท้ามันมีเหล็ก อ๋อ มีเหล็กเสียบ
ก็ตอนนี้ที่ใช้ได้คือถนนเส้นหลัก
ข้างๆเอ อ
ที่จะเข้าตัวเมืองชุมพรเข้าตลาดได้ก็ถนนหน้าบ้านเอ็มนะทุกคนถ้าปิดหน้าบ้านเอ็มนี่คือแย่แย่เลย เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าไม่น่าจะเปปีกว่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเขาท่ารองเท้ามีเหล็ก <laughs> เออ
เขาก็ทำเร็วนะเพื่อนๆทำเร็วมากเลย
<laughs>
โอ้ยยกเสาขึ้นหยอดลงหลุมทุกคนแผนกเจาะก็เจาะกันไป
เพิ่งเคยเห็นก็งานนี้แหละ
เจาะหลุมรอเลยแผนกที่แบบให้รถเครนยกเสาลงหลุมก็แผนกหนึ่งแผนกตัดต้นไม้ก็แผนกห้นึ่งโอ้โหทุกคน
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอ ยเขาทำงานกันแบบนี้อย่าไปว่าเขาเลย
วันนี้ สุดยอด
เพื่อความเจริญ
วันนี้สร้างความตื่นเต้นให้เอ็มนะที่อื่นก็อาจจะไม่ตื่นเต้นเนาะแต่เอ็มแบบ
ใช่ อันนี้
ไม่เคยเห็นจ่าๆแบบนี้ทุกคนวันนี้เนาะทุกคนดู
โอ้ยไม่น่าเลย
โอ้โหแล้วเรา
น่าจะปิดถนนไปเถอะทำเสาไฟแบบเนี้ย
พาในเราก็เสียวเสียวเนาะลุ้นระทึกค่ะเพื่อนๆเสียวไปถึงตับไตไส้
มันต้องวิ่งมานี่ไง ถ้าไม่มี
เออ
พุง
สายไฟเรามันสูงไม่ได้
ช่วงจังหวะที่โมกับพี่เขาเอ้าเขาขึ้นไปตอนไหนอะเราไม่ทันได้เห็นแน่ผ่านไปแล้วหนึ่งต้นทุกคนแล้วมาต้นนี้อีกนะ แป๊บเดียวจริงๆเพื่อนๆมันโอ้โหใช้เวลากันแป๊บเดียวจริงๆเขา ทีมงานเขาแบบนะ ดีอ่ะดีดี ดีจริงๆ
ผมคือเขาอีกแล้วเธอ
นี่เลยทุกคนนะในรถก็สัญจรไปมานะทุกคนเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้เราตื่นเต้นนะทุกคน <laughs> เราก็ไปลุ้นกับเขาเนาะ ไปลุ้นจริงๆเพื่อนๆแต่เราก็ดีใจนะ
ขาตั้งลงเพื่อ กดรถ
เพราะว่าจากที่แบบว่าเราเจริญอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะมันอยู่ในตัวเมืองใช่ไหม
นี่หลายล้านนะเนี่ย
มันก็จะเจริญขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นสี่เลนเลย
โอ้ย
เป็นสี่เลนเลยนะทุกคนรอบนี้ทางเข้าตลาดเนาะ เพราะว่าบ้านเอ็มมันอยู่ไม่ไกลจากตลาดห่างจากตลาดประมาณก็ขับรถ5 นาทีถึงเพื่อนๆแต่เขาก็อยากทำถนนให้ดูดีดูสวยและปรับภูมิทัศน์ใหม่หมดค่ะเพื่อนๆค่ะ
<laughs>
ทำสวนหย่อมทำหอนาฬิกาทุกอย่างทำพร้อมหมดเลย
นะ ทำไปเถอะ
มันก็เลยนะ ก็เลยโอ้รถก็เลยสัญจรลำบากนิดนึงแต่ก็อดทนหน่อยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ได้ถนนที่ดีและสวยเนาะ
แผนกตัดก็ตัดไปนู่นดูอะ แผนกเจาะก็เจาะแผนกหยอดไฟก็หยอดกันเข้าไป
ก็ว่ากันไปนะคะเพื่อน
นี่สามสี่แผนกกันเลยนะ
ใช่
ๆเราก็มาลุ้นกับพี่ๆทีมงานเขาเนาะ
โอ้โหเร่งมือทำกันสุดๆเลยอะ
ทีมงานที่เขาแบบว่า
มันต้องให้ทัน นั่นไง
ทำไฟทำอะไรกันแบบเนี้ย
เอาสามสี่บริษัท คือน่าจะแบบว่าเร่งให้เสร็จอะ
ไฟทำอะไรนะคะเพื่อนๆลุ้นกันไปเลยลุ้นระทึกกันเลย
จะได้แบบว่านะ
ไม่ทันหน้าฝน
ไปทำที่อื่นกันต่ออะไรแบบเนี้ย
ไอ้รถวิ่งก็รถวิ่งรถสวนไปก็สวนมา
ไปจังหวัดอื่นกันต่อร่วมด้วยช่วยกันน่ะ
มันทำให้เรา
ต้องให้ทัน
ตื่นเต้น
เพราะว่า
แต่ทีมงานเขาดีนะทุกคนเขาก็ save ของเขาเนาะเพื่อความปลอดภัย ถ้าเราไม่ให้รถวิ่งก็ไม่ได้ทุกคนไม่งั้นรถก็จะไปแออัดในตัวเมืองหมด เพราะตอนนี้วิ่งได้อยู่แค่2ที่เองหน้าบ้านเอ็มกับ
ไลฟ์สด
ไม่ไม่ได้ไลฟ์
ทางเข้าตลาดแค่นั้น
อ๋อพี่นุชไลฟ์ต่อไม่ได้ไลฟ์ถ่ายคลิป
ก็เลยแบบว่าเนาะว่ากันไป
อุ้ยเสียวพี่นุชแค่เราเห็นตรงนี้เราก็เสียวอ่ะพี่นุช
ความเจริญ เจริญแล้วเจริญอีกเจริญไปว่ากันไปเจริญกันอยู่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะชมกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมไปด้วยนะแล้วก็เสียงเอ็มพูดอาจจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะตอนปลายๆเนาะอยากให้เพื่อนๆได้ชมมากกว่าเนาะ นี่ก็เริ่มยกเสาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะดู สุดยอดอ่ะเพื่อนๆสุดยอดจริงๆ <laughs> เวลาเขายกทีนะคะทุกคนเอ็มลุ้นระทึกกับเขาไปด้วยเลยค่ะ ลุ้นระทึกกันไปเลย เขาก็พยายามเซฟให้มากที่สุดนะทุกคนนะเขาก็ เพราะว่ารถก็สัญจรเข้าตลาดเยอะเหมือนกันไงทุกคน เขาก็ทำอะไรต้องแบบเร่งรีบบ้างเร่งรีบแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังเนาะไม่งั้นก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ คนรอรับอยู่ด้านล่างก็รอรับกันไปค่ะทุกคนค่ะ
โอ้
สุดยอดเลยค่ะทุกคน ดูความสูงของเขานะคะ ความสูงของเขาเนาะ โอ้ย ส่งเสียงออกมา ลุ้นระทึกกันไปเลยค่ะ แป๊บเดียวได้1 2 3 4 2 3 4 5 5 ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ5 ต้นแล้วค่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รถก็วิ่งกันไปเนาะทุกคนเนาะก็ต้องทำใจกันแหละ นี่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวถนนจะเข้ามาอีกนะคะทุกคนจะเข้ามาด้านในบ้านอิมอีกนะ ดู อุ้ยไม่มีคำพูดนะทุกคน เก่ง แล้วก็เวลาเขาทำถนนไม่ว่าทำอะไรนะทุกคนเอ็มว่านะ เราไม่สมควรที่จะไปว่าเขานะเพราะเขาเป็นผู้รับเหมาเนาะเขาว่าไม่รู้หรอกเพราะเขาได้คำสั่งมาเขาเหมามาเขาต้องทำตามที่รัฐบาลให้มาอะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็เพื่อความเจริญและเพื่อความสะดวกสบายของพวกเราเองนะทุกคนเนาะเพราะเราก็ต้องให้ความร่วมมือเขาแล้วก็อดทนนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะมีถนนที่สวยขึ้น ดูดีขึ้น อันไหนแย่กันก็ค่อยว่ากันคราวหลังทุกคนถ้าออกมาไม่ดีก็ค่อยว่ากันเนาะแต่คนเราต้องเปิดโอกาสให้เขาหน่อยว่าเขาทำออกมาแล้วดูดีไหมแบบไหนไหมมีผลเสียไหมก็ค่อยว่ากัน แต่ณตอนนี้เราต้องให้ความร่วมมือเขาก่อนนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ ไฟก็ดับอ่ะทุกคนแล้วก็ติด5 โมงเย็น เราก็เลยว่างงานเนาะทุกคนเราก็นั่งมองเขาละทีนี้ นั่งมองเขาทำงานบ้างละอะไรบ้างละทุกคน จะล้างจานก็ล้างไม่ได้เพราะอะไรอะคะทุกคนไฟดับ <laughs> ไฟดับน้ำประปาก็ไม่ไหลอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แต่บ้านเอ็มอะไม่ได้ใช้น้ำประปาทุกคนเอ็มใช้น้ำบ่อปั๊มน้ำซึ่งต้องใช้ไฟฟ้าเข้าช่วยนะคะทุกคน บ้านเอ็มมีบ่อน้ำ ก็เลยไม่ได้ใช้น้ำประปา ทุกคนเอ๋ยดู ไม่มีคำพูด ให้ภาพมันเล่าเรื่องของมันเองนะคะทุกคนว่าอลังการ <laughs> ระวังจริงๆทุกคนต้องระวังสุดยอดเพราะไหนจะว่ารถต้องสัญจรไปมานะคนขับนี่ต้องแบบนิ่งนะทุกคนนิ่งจริงๆ ประสบการณ์ล้วนๆนะไม่ว่าทำอะไรอะทุกคนเนาะประสบการณ์ล้วนๆจริงๆ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ เอ็มก็มารีวิวในการทำ ถอนเสาไฟฟ้า แล้วก็ เอาเสาไฟฟ้าอันใหม่ ใส่ลงมาแทนอันเก่านะคะทุกคนเราก็ต้องรื้อถอนกันไปตามปีตามวาระกันไปนะคะทุกคน อะไรที่แบบว่าดูแล้วเก่าแล้วเราเขาก็จัดการเอาออกไปเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน เอ็มขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูเอ็มนะคะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ของเอ็มก็ทำคลิปไปเรื่อยค่ะทุกคนทำนู่นทำนี่ไปนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ bye bye ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye